รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังอยู่ที่ร้านอาหารนานัปการถนนราชพฤกษ์นะคะ ข้ามคลองบางระมาดมาปึ้งอยู่ซ้ายมือทันทีเลยนะห้ามเลยไปเด็ดขาดเพราะอยู่เชิงสะพานเลยนะคะ เรามาอยู่กับบรรยากาศอาหารที่มีความหลากหลายตามชื่อร้านนานัปการ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศก็เหมาะทั้งกับครอบครัว แล้วก็คนวัยทำงานที่อยากจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจยามค่ำคืน วันนี้เรายังอยู่กับคุณหมีคุณธนพัฒน์สุขสุธรรมวงศ์ซึ่งเป็นผู้บริหารของร้านอาหารนานัปการสวัสดีค่ะพี่หมีค่ะเมื่อวานทานกันไปอุ้ยยำหัวปลีอร่อยนะยำหัวปลีคุณนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทานปุ๊บกลายเป็นคุณนายทันทีนะคะแต่อันนี้ผู้ชายก็ห้ามทานไม่
ทานได้ครับ
ทานได้แซวไปอย่างนั้น วันนี้เห็นบอกว่าวันนี้ยกทะเลมาไว้ถนนราชพฤกษ์เหรอคะ
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นทะเลชาวเกาะ
ทะเลชาวเกาะความพิเศษของทะเลชาวเกาะคืออะไรคะพี่หมีคะ
ผม ก็จะเป็นในส่วนของอาหารทะเลนะครับก็จะมีกุ้งสดนะครับ
กุ้งสด
หอยนางรม
อ๋อ
นะครับแล้วก็ เนื้อปลานะครับแล้วก็ปลาหมึก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะแตกต่างนิดนึงก็คือไข่เยี่ยวม้าที่เด็ดก็คือจะอยู่ในส่วนของตัว
ค่ะ
น้ำราดก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็จะมีในส่วนผสมของ
น้ำราด
กลิ่นอายของวาซาบิ
อ๋อเหรอคะ
อยู่ในนั้น
อ๋อแปลกนะ เอ๊ะเห็นหญิงเห็นเวทีอยู่ด้านหลังด้วย
ครับผม
ที่ร้านมี
จะมีดนตรีสด
อะไรบ้างคะวันไหนบ้างคะ
ก็จริงๆดนตรีสดจะมีทุกวันนะฮะ
อ๋อมีทุกวันเลยตั้งแต่กี่โมงคะ
มีทุกวันเลยใช่ก็ตั้งแต่อย่างจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็จะอยู่ช่วง19.30
ทุ่มครึ่ง
ใช่
ทุ่มครึ่งยาวไปเลยอ๋อแล้วถ้า
ครับ ยาวไปเลย แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ที่19นาฬิกา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ๋อทุ่มหนึ่งก็มาแล้วอ๋อดีจังดีจัง
ใช่ ครับ
งั้นพาลูกๆมาได้นะตอน
ได้เลยครับ
เย็นๆทานตั้งแต่5-6 โมงฟังเพลงไปถึงทุ่มหนึ่ง
มาได้เลยเพราะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยโอ้โหเด็กๆจะเยอะมาก
เหรอคะ
ใช่เดี๋ยววิ่งเล่น
เหรอคะไม่เขามีลานเลินอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะมันก็อาจจะเหมาะกับเด็กๆได้เหมือนกันดึกๆก็ค่อยเพื่อนมานั่งชิลๆกันเหมือนกันขออนุญาตลองชิมนะคะ
ครับ ครับ
อือหือ จัดจ้านมาก
จัดไหมฮะ
มากมากเลยค่ะ ฉันว่านะ คนที่ชอบ นั่งดื่มแล้วก็
เหมาะเป็นกับแกล้มที่ดีมากฮะ
กับแกล้มนะเหมาะเป็นกับแกล้ม มากๆ จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวฉันว่า
ครับผม
เราสามารถ สนุกกับบรรยากาศของการสวนเสเฮฮาได้แม้ว่าเราจะไม่มีแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ
ครับ ทานคู่กับข้าวก็อร่อยนะฮะ
อร่อยค่ะอร่อยนี่มีหอยนางรมกับปลา
ครับ
มี กลิ่นวาซาบินิดๆแต่ว่าก็ไม่ได้กลิ่นแรง
ครับผม
ว่าอร่อยดี จานนี้อร่อยเลยค่ะใช้ได้เลยสำหรับ อะไรนะคะทะเล
ชาวเกาะครับ
ชาวเกาะ ทะเลชาวเกาะมานานัปการก็สั่งทะเลชาวเกาะรับประทานอาหารได้สดแน่นอนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี้หลายๆคนกังวลใจนะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาดูแลเรื่องคุณภาพอาหารใช้ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่หมีพรุ่งนี้ยังมีต่อพรุ่งนี้เป็นเมนูอะไรดีคะ
มีต่อครับผม พรุ่งนี้เหรอฮะจะมีเมนูโป๊ะแตกผัดแห้ง
ไปทะเลแล้วกะให้ติดเกาะโป๊ะเลยต้องแตก
ใช่
แหมติดใจทะเลจริงๆอ้าวติดตามวันพรุ่งนี้กับครัวอาเซียนกันละกันวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณหมีธนภัทรสุขสุธรรมวงศ์นะคะผู้บริหารร้านนานัปการถนนราชพฤกษ์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะกลับมาติดตามครัวอาเซียนกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยอดอาหารกับครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด CP
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ
แม่ศรีเรือนค่ะ
แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนเนี้ยแม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก CP
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ
หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ CP CP เติมชีวิตที่ดี